ก็สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่ผมซีโนะวันนี้ผมจะพาทุกคนมาหาอะไรทำใน Cat Fantasy นะครับ อันนี้คือเกม Cat Fantasy เนาะ ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับ ผมไม่รู้จีนมันว่าอะไรอะแต่ผมรู้ว่าเหมาเจอนะครับ ผมรู้แค่2ตัวนะ ตัวหลังผมไม่รู้ ผมไม่ได้ไปแปลนะครับ ตามนี้ Cat Fantasy นะครับ เป็นเกมแมวที่ค่อนข้างสนุกนะครับ สัมผัสแมวตัวน้อยๆ น่ารักน่ารักได้นะครับ เนาะเล่นกับน้องแมวหน้านี้ครับผมแมวก็นี่นะครับนะ แมวดิ้น ดิ้น ดิ้นแล้วตึ๊บตึ๊บตึ๊บประมาณนี้นะครับสำหรับ Cat Fantasy นะครับ ต่อไปวิธีได้น้องแมวแบบนี้มาเล่นนะครับทำอะไรนะครับเนาะอันดับแรกนะครับ เลือกตัวที่เราอยากได้ เข้าไปตรงที่ผมคลิกแล้วก็มากดตรงนี้นะครับแต่เนื่องจากผมอัพเต็มแล้วนะครับ มันต้องเลเวล2นะครับ มันจะมีอาหารให้แต่ผมขอหาตัวที่ไม่เต็มก่อนนะครับเดี๋ยวผมเลื่อนหาไปเรื่อยๆแป๊บนึง ค่าเวลาหาคลิปลงช่องซีโนะนะครับ ไม่รู้จะทำอะไรนะเล่นแมวแม่งเลย โอเคประมาณนี้ นะครับ แล้วเราก็เอาอาหารนะครับ หรือไอ้นี่ก็ได้นะครับ ที่ตัวเกมแจกได้50แต้มนะครับ มายัดเลยนะครับ อันนี้ผมเอาอาหารที่ชอบถูกใจนะครับ อันนี้ก็ผมกดไปแล้ว ผมขอไม่ใช้เปลืองนะครับ เอาไว้ส่ง แมว เอาไว้ส่งอาหารละกันสำหรับแต้มประมาณนี้ ตัวละครนะครับ ผมมีนะครับ ตัวที่จะ collab นะครับ จะเป็น ผงชานะครับ ตัวแรก ตัวที่2จะเป็น ช็อกโกแลต จากเนโกปาลา น่าจะใช่ แล้วก็น้องข้าวนะครับ จากซีรีส์ร้านอาหารนะครับ เป็นซีรีส์เดียวกันกับชาแดง นะครับผงชา ประมาณนี้ ก็จะมีนี่อีกตัวหนึ่งนะครับ เนโกปาลา แล้วก็หงชานะครับเนาะ หงชาจะเป็นเวอร์ชั่นตัวฟรีนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ ผมเล่นตั้งแต่เกมนี้นะครับ ตั้งแต่เดือน ธันวานะครับ วันที่ 12 ปี 2023 นะ เนาะปี 2023 นะครับ ตัวพิเศษนะครับ ภายในเกมนี้นะครับ ได้แก่หงชา แล้วก็น้องข้าว สองตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวละครจีบินะครับ เผื่อใครที่สงสัย จะเป็นจีบินะ ตัวเล็กๆแบบนี้ ซึ่งมันไม่เป็นแมวนะครับ มันเป็นตัวเล็กๆ เป็นคนนะ เท่นะครับเนาะ ตัวเท่ๆ น่ารักน่ารักนะครับนะหงชานะครับ เป็นแนวแบบ ทรงเจนะครับ ถือร่ม จริงๆ ร่มมันจะไม่ได้เรืองแสงนะ ผมไปเวกอาวุธนะครับ ขั้น 20 ก็ ลากเลือดนะครับ พอตัวนะครับเนาะ การที่จะทำขั้น 20 นี้ผมพูดเลยว่า ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ไป ผมจะพาทุกคนมาทัวร์อุปกรณ์นะครับ เกมนี้อุปกรณ์อัพได้สูงสุดเลเวล 5 นะครับ มี re artifact ไม่ใช่ artifact re option นะครับนะ สามารถ re option ได้ ไอขึ้นคูณ 5 คือการอัปเกรดนะครับ เพื่อเพิ่ม stat ให้เยอะขึ้น ผมไม่รู้สูงสุดเท่าไหร่ นะครับแล้วหลายคนงงมันหาจากไหนนะ มาจากร้าน Arena ออนไลน์เนาะ โอเค อย่าลืมรีด้วยนะครับเนาะให้เกียร์ของคุณเก่งๆนะคุณก็ไปแปลเอานะครับเดี๋ยวผมจะบอกคร่าวๆนะครับเนาะอันนี้เพิ่มเลือดนะครับอันนี้ป้องกันกายนะครับ อันนี้อะไรก็ไม่รู้ลืมนะครับ พวกนี้ไม่แน่ใจว่ากัน critical หรือเปล่านะครับกันโอกาสติดคีหรือเปล่าไม่แน่ใจผมลืมนะครับ แต่ก็ดูไว้นะครับนี่เนาะอันนี้ก็คือเป็นโล่นะครับสังเกตเอาอันนี้เป็น damage นะครับคือเป็นรูปดาบ นะครับแล้วก็เลือดนะครับจะเป็นรูปหัวใจส่วนล่างจะเป็นจอเกาะนะครับ14ผมเล่นหงชาเป็นจอเกาะนะครับ เนาะ น้องเท่ๆเลยโอเค แนะนำประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับเกม โอเคเกมนี้ก็ ใช้แมวนะครับเป็นแมวจริงๆเป็นแมวตัวจริงๆเลยนะครับ ที่เป็นตัวออกแบบให้กับตัวละครภายในเกมนี้นะครับแมวมันอาจจะ หน้าตากวนส้นตีนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับนะหรืออาจจะน่ารักไปเลยก็มีนะครับอ่ะประมาณนี้ ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูกิจกรรมอันนี้สำหรับการ อัปเดตนะครับเนาะ ก็จะมี login 10 วันจะเป็นกล่องนะครับ กล่องเลือกตัวละครแล้วก็ใครอยากได้ตัวละครไหนก็เลือกเอานะครับผมเลือกไปจะเป็นเจ้าแมวตัวนี้นะครับ login 10 วันนะ ที่ผมเอาเพราะว่าผมจะเอาไปทำ buff นะครับ เป็นแมวเจ๊นะครับ น่ารักนะครับแมวเจ๊ตัวนี้ นี่เนาะ เป็นแมวสาย buff นะครับที่ผมว่ามันก็ค่อนข้างใช้ได้นะครับไม่แย่จนเกินไป เต็ม10ผมให้มันสัก6สัก7นะครับประมาณนี้แหละมันไม่ได้แบบหรูหราเกินนะครับเกินหน้าเกินตาเนาะ จริงๆจะมี ในกล่องนะครับมันจะมีแมวประมาณนี้เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู แมวมันจะให้เลือกแบบนี้เลยคล้ายๆแบบกาชาเลยนะครับเลือกตัวไหนก็ได้นะครับที่มันจะขึ้นในกล่องแล้วมันจะมีเพชรให้ 5,000 นะครับ ถ้าเกิดเราไม่เอาตัวเราเพชรก็ได้เนาะ ในกล่องจะมีหงชา มีน้องข้าวนะครับ ประมาณนี้แหละหงชาน้องข้าวนะครับสำหรับใครที่อยากได้เนาะเพราะว่า2ตัวนี้เป็นตัวแรนะครับย้ำว่าเป็นตัวแรเนาะไม่มีมาให้สุ่มนะผมพูดเลย ไม่มีมาให้สุ่มแต่คุณเลือกได้ในกล่องฟรีๆนะครับ เอามาแจกให้ฟรีอ่ะเรียกสั้นนะครับแต่ผมหาแบบหาแทบตายอ่ะผมบอกเลยแต่เกมเอามาแจกให้ฟรีนะครับเป็นแมวพิเศษนะครับ1ตัว อีกซีรีส์หนึ่ง นะครับส่วนอันนี้เป็นกาชานะครับที่เอาไว้แลกเนาะ เนี่ยมันจะขึ้นมาประมาณเนี้ยตามที่คนดูเห็นนะครับเนี่ยไอ้กล่องที่เราอิน10 วันนะครับแต่จะไม่มีแมวธาตุแสงนะ แล้วก็จะเป็นแมวเจ๊นะครับนะเป็นตัวโกงสุดในเกมนะครับแมวตัวเนี้ยผมพูดเลย เก่งทั้ง arena เก่งทุกอย่างนะครับนะ เทพนะครับตัวเดียวไม่แพ้ทุกธาตุแพ้แค่ธาตุแสงธาตุเดียวนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นกาชาฟรีผมขอไม่สุ่มเก็บไว้ทำ quest เหลือ 25 วัน เฟลผมเหลือ 26 นะครับ เกมแมวนะครับ ใครสุ่มนะก็ระวังด้วยนะครับ มีหลุด rate ไม่ได้ตัวนะครับ แต่รอบหน้าผมไม่รู้จะออกแมวพนันหรือเปล่านะครับ แมวตัวนี้แหละแมวพนันนะครับ ผมอยากได้นะครับ แมวพนันนะ เพราะว่าผมอยากลองเอาไปเล่นดูหน่อยนี่นะแมวพนันนะครับ แมวไพ่ ตามนี้แหละ ผมเรียกแมวพนันนะครับ จริงๆผมก็มีแมวพนันนี่แหละแต่เป็นเวอร์ชั่นตัวฟรีนะครับ แต่ผมว่ามันยังใช้การใช้งานไม่สุดเท่าตัวแบบนี้นะครับ เป็นตัวเต็ม ประมาณนี้ ส่วนเกมนี้นะครับ มีกิลสำหรับใครที่อาจจะเล่นมาช่วงปีที่แล้วหรือ 2023 เนี่ย ยังไงก็ไม่มีระบบนี้หรอกนะครับนะเขาเพิ่งใส่มาได้ประมาณสัก3 เดือน 2-3 เดือนขึ้นไปนะครับ ระบบกิลนานแล้ว นานแล้วนะครับ หลายเดือนละ 3-4 เดือนได้นะครับเนาะ ก็ผมอยู่กิลดอกไม้น้ำแข็งนะครับ ก็เป็นกิลผมเองนะครับนะ เป็นกิลปิงฮวา ก็ผมเป็นเจ้าของกิลนะครับ ดอกไม้น้ำแข็งนะ ส่วนอันนี้เป็น ID ในคอมนะครับ ใน PC นะครับนะ ผมก็ไม่ได้เล่นนะครับขี้เกียจเล่นนะครับ ก็เล่น ID ผมนั่นแหละ ID ในคูแอปนะเกมนี้มีในคอมด้วยเด้อ เผื่อใครที่สงสัยนะครับ กิลผมก็อาจจะยังไม่เปิดรับใครเข้ากิลนะครับ เกมนี้มี raid guild ด้วยเด้อนะครับ มี raid guild แล้วก็มี monster นะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงกิล มี raid guild นะครับ อันนี้จะเป็น guild war นะครับ ย้ำว่า guild war นะ ต้องมีสมาชิกในกิล5คนนะครับ เป็นระบบใหม่ ส่วนนี้เป็น dungeon guild นะครับ dungeon guild ประมาณนี้ ผมพาทัวร์เกมน้องแมวเลยเนาะ ระบบใหม่ๆนะครับ โอเค quest นะครับ มา quest ก็เกมนี้นะครับ ผมเคยเล่นไปแล้วนะครับ เรื่องซีรีส์อาหารนะครับ ผมเคยเล่นไปแล้ว นานมากแล้วนะครับ โอเค ประมาณนี้แหละ เว้นมันก็จะหมดแล้วนะครับ เหลือ 4 วันเนาะ อันนี้เป็นกิจกรรมในการปลดล็อกบอสนะครับ ที่เป็นขั้น โอเคไหม เกม Cat Fantasy ประมาณนี้แหละนะครับ แล้วก็เกมนี้จะมีด่านหลักนะครับ ผมอยู่ด่าน 22-8 นะครับ เนาะก็เหลือด่านเดียวอะ่ะ แต่ผมอยากได้แมวพนันไงผมสุ่มหาแล้วไม่เอาอ่ะ ไม่ออก ผมก็เลยไม่รู้จะเอาตัวอะไรไปสู้ดีนะครับ ส่วนด่านยากนะครับ ผมตันนะ ผมตันแล้ว ผมเคลียร์ quest นะตันแล้วไป ตันเรียบร้อยนะครับ ถึงด่าน8ประมาณนี้ โอเค เกมนี้จริงๆมันมีอีกเยอะนะครับ ให้เราทำ มากมายก่ายกองเลยนะครับ มีลง Cat เป็นโหมดอวกาศนะครับผมขอเรียกโหมดนี้อวกาศเนาะจะเอาของไว้อัปเกรดนะครับ อัปเกรดพลังโจมตีนะครับคืออัปเกรดตัว ต้องเป็นตัวกาชาเท่านั้นนะตัวฟรีไม่สามารถอัปเกรดได้นะครับ ก็จะเป็นการอัปเกรดประมาณเนี้ยเนี่ยที่เป็นขั้นนะครับขั้น20ก็มันจะเรืองแสงเนี่ยตามที่คนดูเห็น ถ้าไม่ขั้น20ก็ไม่มีหาอะไรเกิดขึ้นนะครับเนาะเกมนี้สามารถอัพเป็น costume ฟรีได้นะครับถึงเลเวล60จะเพิ่มพวกพลังโจมตีโอเค ผมก็บ่นคร่าวๆเกมแมวนะครับเนื่องจากผมหาคลิปลงช่องด้วยโอเคถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ละกันว่าอยากให้ผมรีวิวเวนไหมเกมนี้นะครับแบบถ้าอีเวนต์เข้าอยากให้ผมรีวิวเปล่าหรืออยากดูเกมแมวนะครับหรืออยากดูผมสอนทำ quest Cat Fantasy ทำ quest หลักว่า ทำอะไรบ้างในหนึ่งวัน ในหนึ่งวันก็คือเข้ามาทำอะไรบ้างหรืออยากให้ผม สอนทำอะไรอีกจริงๆเกมนี้มันเข้าไปเล่นแมวได้นะเป็นแมววิ่งให้เราเก็บ puzzle ได้นะครับ หรืออยากให้ผมสอนทำอะไรกับเกมนี้ก็บอกนะครับแต่ยกเว้นสอนทำ quest นะครับผมไม่สอนนะครับเพราะว่าบาง quest ผมผ่านไปได้แบบง่ายๆเลยนะครับเพราะว่า ผมเมื่อก่อนผมไม่ค่อยเดิน quest หลักนะผมพูดเลยผมเล่นแม่งอย่างเดียว เล่นทำอุปกรณ์ทำคาเฟ่ทำทุกอย่างภายในเกมเนี้ยกว่าผมจะมาเดิน quest ก็เป็นชาติอะพอมาถึง quest ที่แบบหลายๆคนติดผมผ่านนะผมผ่านไปเลยนะครับชิวๆ หรือบางทีมันอาจจะให้เราแบบไปทำอาหารก็ได้อะไรอย่างนี้มันก็แล้วแต่เกมนะครับอ่ะโอเค หวังว่าน่าจะถ้าคุณชอบนะก็อย่าลืมคอมเมนต์ว่าอยากดูเกมนี้ผมจะได้ พามาดูนะครับก็คือพามารีวิวอีเวนต์นะครับเนาะ หรืออยากให้ผมแนะนำตัวละครในเกมแมวที่ใครเล่นแล้วแบบ อยากหาแบบ อยากรู้ว่าตัวไหนดีตัวไหนไม่ดีก็บอกได้นะครับผมให้ข้อมูลได้คร่าวๆแต่ผมไม่สามารถทำเป็นกราฟบอกว่าแบบตัวนี้ตัวนั้นดีจัด tier จัดทงจัด tier นะครับผมไม่สามารถทำได้นะเพราะว่าผมสามารถพูดได้ว่าตัวไหนดีตัวไหนไม่ดีนะครับภายในที่ผมมี ID นะครับนะตามที่คนดูเห็นเนี่ยผมแนะนำได้นะครับเอาไปเล่น guild raid เอาไปเล่น PVP เอาไปทำนู่นทำนี่ได้นะครับโอเคผมไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับถ้าอยากดูเกมนี้หรืออยากให้ผมรีวิวแมวแบบว่าจัดเซตเล่น raid guild หน่อยอะไรเงี้ยก็แนะนำ raid guild เป็นธาตุนะครับเพราะ raid guild มันใช้ธาตุเนาะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ได้นะครับถ้าอยากดูนะครับไปผมไปละ